เร็วกว่านี้เลยพี่เร็วกว่า โอเค รักษาระดับนี้
พิจิตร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 
นะครับถอยไปด้วยนะครับสสนะครับ
ทำไม ใจเย็นครับเนี่ยถอยมานิดนึงนะพื้นที่เลยครับ
ชวนนะครับ
ถอยก่อน
มาแล้วมาแล้ว
เราพยายามบอกมวลชนซึ่งเป็นของเรานะผมยืนยันนะมวลชนที่เรานำมาต้องอยู่แนวหลังรถที่เรานำมานะครับเพราะฉะนั้นในขณะนี้มันมีมวลชนบางส่วนนะครับมาอยู่ล้ำหน้าแนวเจรจาผมก็เลยมาบอกว่าต้องถอยออกไปให้ทีมเจรจา
อยู่ไหน สามเก้าครับสามเก้า
ที่ไหนกันที่ไหน
เปิดหน่อยครับเปิดอีกนิดนึงนะครับเปิดอีกนิดนะครับ จะมาครับ
และเมื่อส่งผู้แทนถึง ประตูสภาแล้วเขาก็กลับบ้าน เพราะว่าต้องการยืนยันว่า เขาได้มอบหมายภารกิจที่สำคัญให้พวกผมไปต่อสู้ในการ คัดค้าน กฎหมายนิรโทษกรรม ผมก็อยากจะขอให้ท่าน ได้ ไปพิจารณานะครับแล้วก็ ส่งไปให้ เพราะผมคิดว่าเป็นสิทธิของประชาชนตามรัฐธรรมนูญที่จะเดินทางไปไหนมาไหนได้ โดยที่ไม่ได้ไปก่อความรำคาญให้กับใครไม่ได้สร้าง
ไปเลย เฮีย
มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของตำรวจกับประชาชนนะครับเรื่องการปฏิบัติหน้าที่เรื่องกฎเกณฑ์อะไรต่างๆ
แยกถนนราชวิถีและถนนพระรามที่ 5 นะครับ
เดี๋ยวแบกช่องนิดนึงนะตรงนี้เดี๋ยวตอนมาถึงนะ
ตั้งกล้องดีไหม ดีไหม
ตั้งค่ะ ตั้งดีค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ
จัดการเลยไหมมาตั้งกล้องเลยมาก
ล้องมันไม่สะดวกมันต้องมีสาย
ตอนนี้ได้เกิน10 นาทีแล้วนะครับการพูดคุยครั้งนี้ ยังไม่รู้นะครับว่าเขาจะคุยอะไรกันบ้าง
อะไรมันเป็นรัฐบาลโจร เราคนดีเลยเข้าไม่ได้ รัฐสภาก็โจรเต็มไปหมด
มันเป็นอเว เป็นอเวจี เป็นนรก
เราคนดีเลยไม่ต้องไปยุ่งกับโจรนั้น
หันหน้านะครับ
แล้วก็กฎหมายเป็นคนคนเดียว เล่นเอา ใส่หน้ากากไม่ได้ด่ามันได้
อย่าออกมานอกเขตนะ